เงินเดือนนะคะที่ได้ตอน สาม เดือนแรกนะประมาณเกือบ สามหมื่นค่ะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเปิดเผยรายได้นะคะ การทำ YouTube นะสองล้านวิวได้กี่บาทนะคะ เมื่อก่อนมิวก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะว่าเป็นอ่าหนึ่งล้านวิวได้กี่บาท หนึ่งแสนวิวได้กี่บาทนะคะ วันนี้จะมาทำสองล้านวิวนะคะว่ามันได้เงินเท่าไหร่นะคะ ก็มิวนะคะทำ YouTube ได้ประมาณ สอง ปีแล้วนะคะ ก็เริ่มทำ YouTube นะคะตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนาะตอนนี้ก็ประมาณ สอง ปีแล้วนะคะ ก็ทำลงคลิปมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะ YouTube ตอนช่วงแรกๆก็ไม่มีคนเข้ามาดูเลยนะเราก็ลงคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ก็มีคนเข้ามาติดตามเองนะคะ แล้วก็มีคนเข้ามา ดูช่องของเราเองนะคะ แล้วมันก็ผ่านกฎในระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนะคะทำผ่านกฎผู้ติดตามอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็รอตรวจสอบนะประมาณเดือนถึง สอง เดือนนะคะ แล้วก็เริ่มสร้างรายได้ได้นะคะ เงินเดือนนะคะที่ได้ตอน สาม เดือนแรกนะประมาณเกือบ สามหมื่น นะคะ ที่ได้ตอนนั้นนะคะ ดีใจมากเลยนะ <laughs> ดีใจมากที่ได้เงินเดือนตอนช่วงนั้นนะคะ ดีใจมาก เพราะว่าเราไม่คิดว่าเฮ้ยการทำ YouTube เนี่ยมันจะได้เงินจริงหรออะไรเงี้ยตอนนั้นนะคะ ก็มีคนพูดว่าเฮ้ยทำ YouTube สิได้เงินจริงอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยลงมือทำนะคะ แต่ก่อนก็มีความคิดว่าอยากจะทำอยากจะทำแต่ไม่ลงมือทำสักทีนะคะ พอเราลงมือทำปุ๊บ ยอดเงินที่ได้มันก็เยอะมากเลยในระยะเวลา สาม เดือนที่ได้มานะคะ บางคนก็ อาจจะได้เยอะกว่านั้นนะคะ เพราะว่ายอดวิวเขาเยอะ โฆษณาเข้าเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่เข้ามาดูช่องมิวนะคะ ตอนที่มิวทำคลิป หนึ่งล้านวิวได้กี่บาท หนึ่งแสนวิวได้กี่บาท บางคนจะไม่รู้เลยนะคะว่าดอลลาร์จริงๆอ่ะ เงินไทยอ่ะมันกี่บาท ดอลลาร์นะคะ เงินไทยประมาณ สามสิบ บาทนะคะ บางวันก็ สามสิบเอ็ด บางวันก็ สามสิบสอง บาทนะคะประมาณ กฎของ YouTube ปีนี้นะคะ ก็มีกฎค่อนข้างเยอะแล้วก็เปลี่ยนแปลงเยอะมาก รายได้ปีนี้นะคะ ลดลงเยอะมากเลยต่างจากปีที่แล้วมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดด้วยเนาะ แล้วก็แล้วก็รายได้ก็ลดลงเยอะมากเลยนะคะ คือครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ ปกติได้เดือนละ สองหมื่น อาจจะลดเหลือเดือนละ หนึ่งหมื่น อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ่าถ้าใครอยากทำ YouTube ก็ลงมือทำเลยนะคะ วันนี้จะมาเปิดเผยรายได้นี่เลยค่ะ ก็จะมีอันนี้นะคะ นี่เป็นอ่า เขาเรียกอะไรนะ YouTube Studio เนาะ YouTube Studio ของมิวนะคะ อันนี้ก็จะคลิกเข้าไปอ่าวิดีโอทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมี นี่เลยนะคะ คนดูมากที่สุดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็คือ สองล้านวิวเปิดเผยรายได้นะคะ YouTube หนึ่งแสนวิวได้เงินกี่บาทนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดเผยให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่า ได้เท่าไหร่นะคะ นี่ระยะเวลานี้นะคะ ประมาณ หนึ่ง ปีแล้วนะคะที่ลงแล้วก็คลิกรายได้โดยประมาณของคุณนะคะ แล้วก็จะมีนี่เลยนะคะ YouTube มิวก็คลิกไปที่ตลอดอายุนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ทั้งหมดนะคะประมาณ แปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่เก้า ดอลลาร์ เดี๋ยวจะขึ้นเงินไทยไว้ให้นะคะ ตอนนี้เงินไทยดอลลาร์ขึ้นมาประมาณ สามสิบสอง บาทนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เนาะ นี่นะคะก็คือรายได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ทั้งหมดนะคะก็คือ แปดร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่เก้า นะคะ ดอลลาร์นะคะ ก็มิวลงคลิปไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ตอนนี้ก็เดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะก็ระยะเวลาก็ประมาณปีกว่าแล้วเนาะ นี่นะคะ ก็รายได้ทั้งหมดนะก็จะประมาณรายได้จะขึ้นอยู่กับโฆษณาด้วยนะคะ บางเดือนโฆษณาเข้าน้อยก็ได้น้อย บางคนก็ยอดวิวเยอะนะคะ แต่โฆษณาไม่เข้าเลยก็ไม่ได้ตังค์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ กฎของเขาก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะแค่ลงคลิปทุกวันทุกวันนะคะ เดี๋ยวก็มีคนเข้ามาดูเอง แล้วก็มีคนเข้ามาติดตามเองนะคะ ก็ไทยทำ YouTube นะคะ ก็แชร์ลง Facebook เลยนะคะ แชร์แชร์ลง Facebook ส่งหาเพื่อนว่าเออช่วยกดติดตามหน่อย ช่วย Subscribe ช่องเราหน่อยนะ เราเพิ่งเริ่มทำ YouTube อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ฝากเพื่อนกดติดตามเนี่ยเริ่มทำแรกๆก็เหมือนกันนะแชร์ลงเฟซนะทุกวันเลยนะคะ Facebook เรานะแชร์ทุกวันฝากกดติดตามด้วยนะคะอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ ส่งข้อความหาเพื่อนเออไปกดติดตามให้หน่อยให้ครบ หนึ่งพัน คนนะตอนช่วงนั้นนะคะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ ต้องครบ หนึ่งพัน คนแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ สอง เดือนนะคะ ก็ค่อนข้างนานเหมือนกันบางคนนะคะทำแป๊บเดียวนะคะ ก็ผ่านแล้วนะประมาณ เดือนนึงอะไรก็ผ่านแล้วถ้าเขามีคนเข้ามาดูเยอะอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำอะไรที่เราชอบนะคะทำ YouTube บางคนก็ ส่วนมากคนจะชอบดูคลิปวิดีโอกินนะคะ ส่วนขนาดเรายังชอบดูเลยนะ พวกเกาหลีชอบกิน พวกคนไทยกินโชว์อะไรนะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้นะคะ มาเปิดเผยรายได้นะ สองล้านวิวนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เงินไทย ก็เดี๋ยวจะขึ้นเงินไทยไว้ให้นะคะ ประมาณ แปดร้อย กว่าดอลลาร์นะคะ ก็ถือว่าเยอะมากเลยเนาะ แต่ บางคนนะคะที่มีช่องดังๆแล้วเนาะที่มีคนเข้ามาดูเยอะมาก แล้วก็ยอดวิวเยอะนะคะ เขาก็จะมีรายได้ค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในแต่ละเดือนเนี้ยรวมทุกคลิปเลยนะคะ สมมติว่าเราเดือนหนึ่งเราลง สามสิบ คลิปก็คือวันละคลิปเนี้ย ในแต่ละเดือนเนี้ยเงินเดือนนะคะมันก็จะรวมหมดเลยนะคะ รวมหมดเลย สมมุติว่าวันเราได้วันละ สิบดอลลาร์ เดือนหนึ่งลง สามสิบ คลิป ก็ได้ประมาณ สามร้อย ดอลลาร์อย่างเงี้ย ก็คือรวมกันหมดเลยนะคะ บางคนไม่เข้าใจ เฮ้ย แล้ว แล้วเราได้เงินจากคลิปนี้แล้วอ่ะ แล้วมันได้เงินเดือนถัดไปได้ไหม ได้ค่ะ ก็คือรวมหมดทุกเดือนนะคะ สมมติว่ามีคนเข้ามาดูคลิปนี้เราต่ออะไรเงี้ย ก็จะได้เหมือนเดิมนะ เขาก็จะรวมยอดให้ในแต่ละเดือน แล้วก็โอนเข้าบัญชีเราโดยตรงเลยนะคะ ก่อนที่เราจะได้เงินเข้าบัญชีเราต้องไปสมัคร AdSense ก่อนนะคะ สมัคร AdSense ก็ไปหาดูตาม YouTube มีคนสอนสมัครเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆคะ ก็ไปแล้วนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์ให้แก่ เพื่อนๆคนไหนได้บ้างนะ ที่เพิ่งเริ่มทำ YouTube แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ เดี๋ยวก็ผ่านกฎนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ